ตรีกาเอฟซี FC. ตรีกาอยู่กับสาวลิซี่พะโลนในช่องยนะูทูบเนาะมือสาวลิซี่พะโลมีโอกาสได้มาวัดด่านพระอินทร์นะคะมาขอโชคขอลาบกับสาวลิซี่พะโลกับน้องพลอยคนสวยค่ะพี่น้องเอฟซีนะคะนี่ค่ะน้องพลอยคนสวยกําลังจุดธูปขอพรเนานะขอเลขขอหวยนะคะสาวลิซี่พะโลกมาอขอพรคือกันค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศตอนนี้สวยงามมากนะคะ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศสวยงามนี่ค่ับสาธิตพระหลักพระอิติมาดูด้วยกันนคะคะนี่ค่ะบรรยากาศวัดนคะคะสวยครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศ วัดนะคะ <laughs> นี่คพี่น้องเอฟซีตอนนี้อยู่กับสาวิตตี้พาเลาะนะคะนี่คะ่ะวัดดานพอินนะคะสาวสิพาเลาะก็ับมาครั้งแรกแล้วคะ่ะพี่น้องสวยนะคะนี่คะ่ะสวยงามมากบรรยากาศนะคะวุ้ยพี่น้องงามมากเลยนะคะมาบังกับสาวสิ์พาเลาะโห่มีช้างด้วย จดีสวยนะคะบรรยากาศล้อมรอบแบบสวยงามครับพี่น้องเอซนะคะมากับสาวิจธิพหลนิสังยูทูบนะคะมาเียค่ะสาวน้องพ่อพันมาขอโชคขอลาบนะคะสาวิจิพหรลรก็มาคือกันค่ะเอฟซีนี่ค่ะ FC ที่ยังไม่เห็นก็มาได้ครับพี่น้องค่ะอยู่ที่นิคมคํสร้อยนะคะนี่คะ่ะวัดด่านพระอินนะคะมันเป็นเสาพันกับากรรมาบวงสรวงนะคะผผูเพันสิทธพุทภพันถือเลขหลายๆนะคะพะันกระมาบวงสรวงมาแก่บนเพิ่นนะคะสาวจิตพระลอกระจิตถือคือกันะคังงวดนี่เสิติดกับสิมาคือกันเนาะ สารจี๊ผ่เหลวว่าศักดิ์สิทธิ์ค่ะพี่น้องขาเฮ้ากับน้ำกันค่ะเอฟซีนะคะศักดิ์สิทธิ์มากนะคะขอพรบนบานศารกล่าวได้หมดเลยนะคะกับสารจีพผเลละวันนี้วัดด่านพระอินนะคะขอบคุณหลยๆค่ะเอฟซีติดตามขอบคุณค่ะ